โดยจุดเริ่มต้นนะครับของ comp Twisted Fate นะครับที่เราได้เล่นกันในวันนี้นะครับก็เกิดจากการที่เราเจอ Augment ตัวของ Investment Strategy นะครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็คือจะมอบเลือดให้เรานะครับคิดตามดอกเบี้ยนั่นเอง ก็คือยิ่งเรามีดอกเบี้ยเยอะเนี่ยตัว เอช พี ของตัวบนบอร์ดเราก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับก็เป็น Augment ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถสเกลเลือดไปเล่นในตอน late game ได้นั่นเองนะ โดยวันนี้เนี่ยเราก็เล่นเป็นตัวของ Twisted Fate ครับคู่กับ Mundo นะครับเป็น core comp หลักของเรา ซึ่งถ้าให้ผม spoil เนี่ยก็คือขอบอกเลยว่ามันเนี่ยชนะ สี่ บาท สาม ดาวได้เลยนะครับ โดยที่เป็นตัวแค่หนึ่ง cost กับสอง cost เลยนะครับ ก็จะรีรออะไรครับไปรับชมกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมเล่นชาโคให้ดู เป็นชาโคแบบ investment strategy คำถามคือเจอชาโควันไหน เพิ่มระยะ skill ขึ้น สอง ช่อง โดยความเสียหายจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับระยะของช่อง และ heal ตามจำนวนศัตรูที่โดน ได้รับเกราะและต้านทานไป ยี่สิบ หน่วย อีกทั้งทุกๆ สี่ วินาทีการเป็นขั้นถัดไปของบรอม โอเค ปาไพ่พิเศษแบบสุ่ม เอ่อสร้างความเสียหายไปเป้าหมาย เอาให้ทวิเศษก่อนแล้วกัน โดยความสามารถของ Syndicate นะครับ คร่าวๆ คือมันจะมีหมวกมาให้เราหนึ่งอันครับ โดยหมวกอันนี้ครับ เมื่อมอบให้ตัวละครตัวหนึ่งอะครับ มันจะทำให้ตัวละครนะครับอัปเกรด skill เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะครับ และทำให้ skill เก่งขึ้นนั่นเอง ได้รับพลังเวทสองหน่วยต่อการโจมตี ปาไพ่ใส่เป้าหมายปัจจุบันและเป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุด ปาไพ่พิเศษแบบสุ่มใส่เป้าหมายปัจจุบันสร้างความเสียหายเวทเท่านี้ ไพ่แดงศัตรูทั้งหมดในระยะหนึ่งช่อง ไพ่ฟ้าสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายเป็นความเสียหายจริง คือแบ่งเป็นประเภทไพ่ ผมว่าตอนนี้Twisted Fate ได้ ผมจะเล่นเป็น Mundo Twisted Fate Darius แล้วก็เล่นบรอม ทีนี้เราอยากเล่นชาโคว่ะ จริงๆแล้วตรงนี้ต้องเป็นตำแหน่งชาโควะ เอา Slayer ให้ Mundo แล้วก็เติม Rapid Fire ซึ่ง Rapid Fire ตรงนี้ก็น่าต้องเป็น Kindred ไม่ก็ต้องเป็น Kog'Maw แบบนี้ปะ ทำไมบอกดูเหม็นๆแปลกๆ ขนาดน่าสนใจตอนนี้คือเก่งกี่โมง <laughs> ขนาดที่น่าสนใจตอนนี้คือเก่งกี่โมง แต่ไม่เป็นไร มีคอมมาป้ายยานิดารีแอมป่าทั้งบอร์ดเหรอ นิดารีแบบรีโลเลยเหรอนิโรแอมคู่ในโตเหรอ ใช่ไหม ฝากกดไลค์ด้วยนะ จริงครับ ฝากกดไลค์ด้วยทุกคนผมครับ ปกติพีบีกุนซูโชจินใส่ด้วยทุกตัว <laughs> ก็จริงอยู่ ถามว่าจริงไหม ก็จริงอยู่นะ มันจะมี damage ไหมวะ รู้สึกเหมือนจะไม่มี damage เลย ถึงมันจะตีได้ตาละ ถึงมันจะตีได้ตาตาละสองหน่วย เอ พี เหอะ มันคุ้มไหมวะ มี delay ระยะรอนไพ่อยู่ช่วงหนึ่ง ได้อยู่มั้งหาก Syndicate เปิดใช้งาน Training Dummy ทั้งหมดของคุณ ต้องลองหยิบปะ เป้าฝึกซ้อมที่ทำงานใน Syndicate และโจมตีระยะไกลใส่ศัตรู มันทำงานยังไงนะ แต่อันนี้น่าต้องปล่อยเจ็บไปก่อน ไม่อยากเสียเงิน ชิมเมอร์ปั๊มตังค์ไม่ได้ดิ เราต้องเทดักเว้นใหม่ดิถึงจะมันๆเราต้องเทดักเว้นเสามหัศจรรย์ มันต้องการเสาเพิ่มปะ เสาอันเดียวไม่กากนี่หว่า แต่คือเวลามันตีมันก็ scaling ให้เพื่อน ดังนั้นถ้าเกิดมีเสามากกว่าหนึ่งอันน่าจะเก่ง แต่ถ้ามีเสาอันหนึ่งเนี่ย น่าจะไม่เก่งเท่าไหร่
Mortality is truly divine.
ไม่ควรโรไว้วันนี้ว่ะจริง ผมไม่ได้ต้องการคอกมอสามดาว ผมต้องการแทงอะตอนเนี้ยผมต้องการแทง ผมต้องการตัวยืน ไอ้ scaling เนี่ยไอ้เรื่อง damage มีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ต้องการตัวยืน โลเหมือนไม่โลอะไรเลยวะ มันดูขาดเยอะจัง นิโกะก็ยังไม่อยากขาย ผมอยากไปเล่นตอนท้าย ผมควรจะให้ได้กันเปลี่ยน ไม่หรอกมั้ง โอเค สวยครับ ผมอยากเล่น Mundo tank แบบแทงแบบเบิ่มๆอ่ะ ตอนแรกผมอ่านคือผมรู้สึกว่าแม่งต้องเก่งแน่ๆเลย พลังชีวิตเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุกแหล่ง Mundo ไม่น่าจะบ้า ถ้าเกิดผมใส่เป็นแบบว่าวอลบอกดีคลอ น่าจะแข็งอยู่ แต่ตอนนี้นักปลาไพ่ผมเริ่มมาแล้ว เริ่มเดือดแล้ว ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไหนอะรัวชาโคไม่มีของได้ damage ตั้งสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> ลาจอดที่แปลว่าไม่ลาด นี่นะเราทำจอเวทก่อนเลย เดี๋ยวของหาย โอเคที่เหลือเราน่าต้องปล่อย แม่งเอ้ยมีแต่ของ damage แย่ละ โอ้โหแย่เลยอันนี้อันนี้อันนี้แย่เลย โอเค ที เอฟ ที เอฟ เล็กน้อย ต่ำต่ำกว่าห้าต่ำกว่าเจ็ดสิบนิดนึง โอเคพอ ค่อยรวนต่อ ไอเทมอะไรเนี่ย ที จี แล้วกันนะถ้างั้นอะ ที จี ดาเลียสไปก่อน เดี๋ยวในอนาคตดาเลียสน่าจะสามดาว เผื่ออาจจะต้องสับของกันด้วยมั้งเนี่ย อุ้ย สะดุ้งอ่ะ อือสะดุ้งอ่ะ ถ้าโดนให้ไปดอกเดียวคือสะดุ้งอ่ะผมบอกเลย ไม่เสียปลาทีคือสะดุ้ง เอาดีเดมก็ได้ แล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งปิดดีคอแล้วกัน ถึงแม้ว่าจะอยากได้วอลถึงแม้จะอยากได้วอลบอกก็เถอะผมว่าดีเดมดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราเอาเด้งเลือดเอาเราใช้ Element Strategy บัฟเลือดให้เรา แล้วก็หา heal item ก็พอละ คือผมอยากได้ดาเลียสามอะผมจะ roll ดีไหมวะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่า roll แล้วอะ ผมค่อยขึ้นไป roll ต่อเวลเจ็ดหรอ ผมอยากขึ้นไปลง Strategist สอง แล้วก็ Street Demon สาม ผมควรจะขึ้นไปลงเวลเจ็ดก่อน แล้วค่อยๆ roll ว่าจะเอายังไง เนี่ยเดี๋ยวไอ้นี้เปลี่ยนเป็นเซริบรอมหมอผมไม่ได้กะจะลงห้าดิผมไม่ได้กะจะเปิดห้า Syndicate อะไร เดี๋ยวเราควรจะเปิด เราควรไหมแต่คือผมอะกะจะลงนี่ เนี่ยเวลเจ็ดคือสองตัวนี้ นี่มันจะปิดเป็นสาม Street สอง Strategist พอดี ไม่รีบอะไรอ่ะ เอารถก็ได้มั้ง แล้วเดี๋ยวเราทุบที่หลังได้ เฮ้ย โอ้โห มันมาล่อ งั้นผมโรยฮิตก่อน แล้วค่อยขึ้นเวล ขอลอง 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 กูด สุดยอด มาแล้ว สวยครับ นั่นแหละสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่ผมตามหา ใช่เลย อันนี้คือใช่เลย แล้วเดี๋ยวเราเติม strategist รัวๆปะแล้วก็ buff แล้วเราก็ buff damage reduction ข้างหน้า แล้วก็ buff amp ข้างหลังรัวๆ น่าจะเก่งอยู่นะ โอ้โห Mundo เลือดห้าพันหนึ่ง หรือไม่เราก็ใส่ bruiser เยอะๆอ่ะ ผมว่าใส่ bruiser เยอะๆก็เก่ง แบบเก่งแบบไม่ต้องสงสัยเลย เออใส่ bruiser ก็เก่งละ ซัดซัด bruiser เข้าไป ให้มันเป็นสี่ก็ได้จะบ้าอยู่ เลือด Mundo น่าจะขึ้นหกพันอ่ะ ปับปับ ปับปับ โอ้ย มันๆเลยครับ หรือว่านี่จะเป็นบอร์ด วี เอฟ แอล Reload ผมว่ามันก็ได้นะ เอาจริงๆ คือถ้าเกิดว่าเราอยากเติมแล้วก็ drop อย่างอื่นได้ บอกผมตอนนี้ผมว่าถ้าผม drop ไอ้นี่ออกแล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นได้อยู่ สมมติว่าถ้าเกิดผม drop ไอ้คอกมอลออก แล้วผมเล่นเป็น ถ้าผมเล่นเป็นเดรเวนนะ ไม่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  คือถ้าผมเล่นเซริมันก็เล่น Exotech ไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะมาเป็น duo carry ได้ถูกไหม มันก็ดูไร้สาระว่ะ ผมว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็นเดรเวนแล้วก็ อาจจะเอาเลอบองมาใส่เปิด strategist แต่มันก็สล็อตมันก็ไม่พออยู่ดีปะ มันก็ต้องเป็นสล็อตเวลเก้า ก็จะเปิดได้อีก thread ซึ่งก็ไม่รู้จะเปิดไซเฟอร์มาทำไม ไร้ประโยชน์ ใส่ strategist ล้วนๆดีกว่า ผมไม่ได้ทำของ นี่เราห้าขีดสองแล้วเหรอเนี่ย นี่เราผ่านรอบคีไปตอนไหนนะ มาดิ แต่ทีมเราบ้ามากแค่นั้นแหละ เราต้องซันไฟ ไม่งั้นผมไม่มีตัดฮิว แล้วผมจะทุบโคลกทิ้ง แล้วก็หาไอเทม ปั๊บ หมัดคิ ผมมี slot for ผมมี slot for ออโรราไหมวะ เหมือนจะไม่มี ไม่ชอบบอกของเราตอนนี้แล้ววะ ผมรู้สึกว่าแบบเทรดมันสวยเกินไปอ่ะ จะไม่รู้จะเอาอะไรออก <laughs> เทรดมันสวยเกินจะรู้สึกว่าแบบว่าไม่ไม่อยากเอาอะไรออกเลยวะ เป็นเรื่องแล้วโดนเลนก้ามาลวง โอเคไม่เปลี่ยนเป้าเพราะว่ามีตัวเลือดต่ำกว่า ฮ่าฮ่า เมื่อเลนก้าโยนเกมใส่คุณ โอ้ใช่เลย เซตเก่งที่เน้นเปิดเทรดเยอะหรือเทรดสุดสายหรือใส่ตัวเก่งครับเชฟ เซตเหรอ เซตนี่คือเซตอะไรหมายถึงเซตนินจาเหรอ หรือว่าเซตอะไรนะ ดีครับ สวัสดีเจ้าแฮปปี้นะ สวัสดีครับผม ดูตั้งแต่เช้าเพิ่งเห็นเชฟไม่ fake อืม ก็ตั้งแต่เช้าพี่เล่นแต่ไซเฟอร์ดิ พี่โยนอย่างเดียวเลยดิ ถ้าเล่นสมีไอเทมแสงเลือกได้จะเอาชิ้นไหนดี สมีช สมีชเหรอ ผมเช็คให้ แต่ถ้าเป็นผมคงน่าจะห่อแสงมั้ง เหมือนดีสุดตอนนี้จะเป็น บี ที แสงครับ มี บี ที แสงกับห่อแสงได้ทั้งคู่ แต่ บี ที เหมือนคนหยิบ คนหยิบน้อยกว่าแต่ดีกว่า หยิบของแท้งได้หรอวะ อ่าผมต้องโหลดแล้วแหละ เริ่มไม่ไหวแล้ว บาร์โค้ดมุนโด แต่ตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เพราะบอร์ดยืนไม่ได้ Strategist นี่มันไม่ได้ buff อะไรเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะค่าทนทานเพิ่มเติมโดย Strategist ได้รับเป็นสามเท่า โอเค โอเค แล้วพวกคุณน่ะ พร้อมจะเห็น สัตว์ประหลาดมุนโดหรือยังล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Strategist Mundo อะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวผม Strategist Mundo เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวรอบหลังผม Strategist Twisted Fate ต่อ โอ้โห ที เอฟ โอ้โห ที เอฟ เทปแบกยับยับ จี โอ เอ็กซ์ เล่นไม่ได้เลยถ้าไม่มี Viego เน้นรวยแล้วออกดีกว่าจะไม่หยิบตาละผมว่ามันไม่ควรเล่นมันไม่ควรเล่นสุดสายเว้ย Golden Ox อ่ะมันมันไม่มีประโยชน์อ่ะแบบสุดสายไปมันไม่ได้อะไรเพิ่มเติมอ่ะ มันเลยดูมันเลยดูแบบว่าดูเหม็นๆอ่ะ เพราะว่าเทรดที่ได้มามันไม่ได้มีประโยชน์อะไร Mundo เลือดเจ็ดพันสอง <laughs> นาเลียเลือดห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบโอ้โห บ้าไปแล้ว นี่มันทีมกระสอบทรายชัดๆเฮฟวี่เฟสเลือดเท่าไหร่ เฮฟวี่เฟสเลือดสามพันแปด แต่อึดก็จริงแต่ damage ไม่พอแล้ววะ ผมต้องหาตัว damage มาแบกตัวอื่นแล้วอ๋อมีริวน่าสามก็ว่าทำไมแพ้ มีตัว damage อะไรที่มันเก่งๆไหมเนี่ยแล้วมีหมัดขี้หอนเนี่ยแต่มันต้องมาอยู่กับตัวอย่างยูมิเนี่ย มีตัวอะไรที่มันเก่งกว่านี้ไหมวะ เอาเอา โอ้โหเกือบนะ เกือบนะ <laughs> เกือบนะเมื่อกี้ได้ลุ้นนะ เมื่อกี้เรียกเมื่อกี้เรียกว่าได้ลุ้นนะ ไม่เห็นมีตัวที่ต้องการเลย โหล ตัวมันหายไปไหน โหลไม่เจอ เฮล โลไม่เจอครับ <laughs>